มันมีค่ะ
ช่วยได้ช่วยไม่ได้ในทางการเมืองนะ
ค่ะ
ลงพื้นที่ช่วยได้ช่วยไม่ได้ไม่ใช่ประเด็น
ค่ะ
ประเด็นก็คือ ภาพที่ข้าราชการได้เห็นภาพที่บรรดานักการเมืองบรรดาสสได้เห็น มันบอกอะไร
ลงไปสั่งการบัญชาการเอง
มันบอกอะไร
บอกอะไร
มันเหมือน
บอกอะไร
ในทางการเมืองเขาคิดเยอะคือในทางการเมืองเขาคิดซับซ้อนเขาคิดหลายชั้นไม่เหมือนพวกเราพวก
หรอ เราไม่คิดเยอะ
คือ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 ภาษาประชาชนน่ะมันซื่อบื้อ
อืมไม่คิดไปคิดอะไรเยอะแยะ
ภาษาประชาชนน่ะซื่อๆ ประชาชนน่ะซื่อก็จะคิดชั้นเดียวเชิงเดียว
อืม อืมซื่อเฉยๆแล้วกันไม่บื้ออะ
เออผมผมเองผมเอง
โอเค แล้วไงแล้วไงเออคิดเยอะคิดอะไรคะ
คือคือคือภาษาแต่ว่าแต่ว่าในทางการเมืองเขาคิดกันหลายชั้น
หรอคิดไงอะ
คือในทางการเมืองเนี่ยเขาถอดรหัสภาษากายของผู้กองธรรมนัสในในค่ำคืนวันนั้นว่ามันเป็นการส่งสัญญาณ
ว่าอะไรคะ ส่งสัญญาณว่า นี่แหละฉันคือมทหนึ่ง
ส่งสัญญาณแรงและส่งสัญญาณตรงๆ
ว่า
คำถามก็คือส่งไปถึงใคร
ส่งใครอ่ะใครมีอำนาจตั้งรัฐมนตรี <laughs> ส่งถึงใคร
แต่ที่แน่ๆนะแต่ที่แน่ๆนะแต่ที่แน่ๆนะผู้ที่รับสัญญาณพึงตระหนักนะว่าผู้กองธรรมนัสกำลังจะบอกว่าศักยภาพผมเนี่ยมันมากกว่ารัฐมนตรีช่วยเกษตรนะ
อ๋อมทหนึ่งก็ไหว้
ศักยภาพผมเนี่ยมันมากกว่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรนะ
สั่งข้ามกระทรวงได้เห็นไหม
ก็ว่ากันก็บอกนายผมเนี่ย
เหมาะสุด
ผมเนี่ยศักยภาพผมเนี่ย มันมากกว่ารัฐมนตรีช่วยเกษตรนะ
ใช่
นายผม ใช้ผมให้ถูกที่ถูกทาง
โปรดพิจารณาผลงานชิ้นนี้ใช่ไหม
อย่างที่สองอย่างที่สองคุณเป็นข้าราชการคุณรู้สึกอย่างไร
อืม
โดยเฉพาะข้าราชการ
คนละกระทรวง
มหาดไทยตั้งแต่ผู้ว่าไล่เรื่อยไปที่อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขาจะคิดยังไง
คิดไงรู้ป่ะ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรสามารถสั่งข้ามกระทรวง
เออ
สั่งผู้ว่าได้
ข้าการไม่กล้าทำอะไรหรอก
สั่งอธิบดีได้
ไม่กล้าทำอะไรหรอกเพราะไม่รู้หรอกอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้น
ข้าราชการมันเหมือนคือคือคือในแง่ของข้าราชการเนี่ยเขาถอดรหัสว่า เออ นี่แหละว่าที่มทหนึ่ง
เออสั่งอะไรมาก็ทำไปก่อน
ถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่คงไม่กล้า
ไม่กล้ามาสั่งหรอก
คงไม่กล้า action ได้ถึงขนาดนี้
หรือได้บัญชาจากใครมาให้มาสั่งการได้เต็มที่
ในแง่ของสส ในแง่ของสส
ค่ะ
โอ้โห ได้ไปเต็มร้อย
อืม
ได้ไปเต็มร้อย
ได้อยู่คนเดียวเลย
อืมเอ่อนายมนัส นายแน่
เออ
นายของจริง
เออ
โอ้โห
คิดงั้นเลยเนาะ
เอ้า
คิดงั้นเลยนะอืมอืมอืม
เอ้าถ้าไม่ใช่ของจริงสั่งข้ามกระทรวงได้ไง
อืมก็ใครสั่งอืมอ่ะตามนั้นแล้วกัน
เออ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 เอาเอาเอาแต่แต่ในบัตรดลทัวร์ลงท่านว่าที่มทหนึ่งและก็ต้องบอกว่าแรง
อ่ะที่สุดที่สุด เรียกท่านว่าที่มทหนึ่งเลยนะ
โดยเฉพาะ โดยเฉพาะก็บทนี้มันบทมทหนึ่ง
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ ทัวร์จากกลุ่มจิตอาสา
ค่ะ ไม่ไหวจะเคลียร์ไง
อยู่ในเหตุการณ์ค่ำคืนวันนั้นอย่างเช่นคุณอะไรล่ะช่างมันเถอะ
อย่าไปอ่านชื่อเขาแต่เอาข้อความที่เขาโพสต์ละกัน
อย่าไปอ่านชื่อ อย่าไปอ่านชื่อต่อไปนี้คือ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 สิ่งที่ปรากฏอยู่ใน Twitter ของจิตอาสาคนหนึ่ง
ค่ะ
เอ่อ อ่ะว่ากันไปเลยอ่ะเอาเลย
อ่ะ คำพูดจากจิตอาสาธรรมนัสคือตัวอย่างที่ชัดเจนมากของสุภาษิตที่ว่ามือไม่ทายมือไม่พายเอาเท้าราน้ำแฮชแท็กโรงงานกิ่งแก้วไฟไหม้
อ๋อผมรู้แล้วผมรู้แล้วมีจิตอาสาเขาโพสต์ระบายความรู้สึกจากนั้นเจ้าของ
อืม
Twitter
ก็ดึงมา
ที่ปรากฏบนจอดึงมา
ดึงไอ้ข้อความนั้นมาแล้วมาเขียนความต่อคอมเมนต์
ดึงมา แล้วก็คอมเมนต์แล้วก็คอมเมนต์ว่านี่คือคำพูดจากจิตอาสาอ่ะ
แต่ข้อความที่เขาโพสต์ไหมเออ
เอาไปดูสิครับว่าจิตอาสาระบายอย่างไรระบายอย่างไรฮะ
โพสต์อะไร ขอบคุณทุกๆคนที่ทักมาให้กำลังใจในเหตุการณ์เมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนผมถอนออกมาก่อนเพราะรัฐมนตรีแป้งมันมาสั่งการอะไรก็ไม่รู้อยู่ดีๆบอกว่าจะเอารถแมคโครมาขุดพูดอย่างกับไม่บ่อขยะอะคือมันไม่สารเคมีนะเว้ยและคือสั่งห้ามให้อาสาสมัครปฏิบัติงานคือจะเอาหน่วยงานภาครัฐทำเองเคเข้าใจแต่ถ้าไฟดับแล้ว ประตูนรกจะปล่อยตัวออกมาก็ขอกลับบ้านดีกว่าครับ
แต่ถ้าไฟดับแล้วประตูนรกจะปล่อยตัว
จะปล่อยตัวจุดๆๆนี้ออกมา
จุดจุดจุด นี้ออกมาก็ขอกลับบ้านดีกว่าครับ
ก็เลยกลับบ้านจริงๆ
ไปเติมคำในช่องว่างเอาเองก็แล้วกันนะครับ
ไม่เติมค่ะ
อีกหนึ่ง feeling อีกหนึ่ง feeling ที่ปรากฏอยู่ใน Twitter และถูกแชร์ต่อสนั่นหวั่นไหว
ค่ะ
ก็โพสต์ภาพของผู้กองธรรมนัสกำลัง action อยู่ที่หมิงตี้นั่นแหละพร้อมกับบรรยายว่า
แล้วข้อความ ข้อความเสียดสีว่า
อืม
ผู้เชี่ยวชาญด้านเคมีแล้วมีเครื่องหมายคำถามมาแล้วครับท่านธรรมนัส ว่าแต่มาทำไมเวลานี้แล้วก็มีเครื่องหมายคำถามแฮชแท็กโรงงานกิ่งแก้วไฟไหม้
ก็อย่างที่กราบเรียนนะเขาเขาไม่เขาระเบิดกันตั้งแต่ตอนตีสาม
ค่ะ
ปรากฏว่าผู้กองแกก็เข้าไปตอนกลางคืนของวันที่ห้าไง
อืม
ไปถึง ในจังหวะที่ปรากฏตัวในจังหวะที่เขาว่ากันว่าหน้างานรู้ๆกันอยู่
จบแล้ว
ไปปิดวาล์วได้สำเร็จแล้วไง
เอ๊ะหรือเขาอยากไม่ไม่มาตอนกลางวันกลัววุ่นวายหรือเปล่าอืม
เอาหน้าเอาหน้าเอาหน้า
อ่ะ คิดบวกบ้างคิดบวกบ้างคิดบวกบ้าง
ก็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  ก็ก็แฟร์กับผู้กองธรรมนัสแกนิดนึงดีกว่าไม่ไปดูดำดูดีกับปัญหาของชาวบ้านเลย
เออ ดีอย่างลงพื้นที่อ่ะอืม
ไม่ใช่แค่นี้นะครับป๋าเต็ด
ค่ะ
ป๋าเต็ด
ป๋าเต็ดยุทธนาบุญอ้อมดีเจพิธีกรชื่อดังรู้จักกันทั่วเมือง
โอ้เยอะเลย แกทำหลายอย่างป๋าเต็ดเนี่ยยามนี้นาทีนี้ทำทุกอย่าง
เหรอ จัดอีเวนต์ทำอะไรทุกอย่าง
ทำทุกอย่างป๋าเต็ดยุทธนาบุญอ้อมก็ได้โพสต์ภาพของผู้กองธรรมนัสขณะบัญชาการรบที่หมิงตี้รวมทั้งสิ้นประมาณ สาม สี่ ห้า ภาพด้วยกันนะฮะ
ใช่ค่ะ
ไปดูทีละภาพเอาภาพที่หนึ่งเห็นไหม
เป็นภาพบัญชาการสั่งงาน
ชี้อะไรอยู่ครับเนี่ย
เออชี้อะไรอ่ะ
ไม่ทราบ
ชี้ไปข้างหน้า
ไปดูภาพที่สองครับ
ชี้อีกเหมือนกัน ชี้ไปอีกทางหนึ่งไม่รู้ชี้อะไร
ชี้อะไรครับ
ไม่รู้
ไปดู ภาพต่อไปครับ
ชี้แบบโฟกัส ชี้เหมือนกันชี้แบบโฟกัสเออ
แต่ไม่ใช่ชี้หน้าใช่ไหม
ไม่ใช
อาการเหมือน่ชี้หน้าเลย
ชี้ไปที่จุดอะไรสักอย่างหนึ่งแบบโฟกัส concentrate กับตรงนั้น
อ่าอ่า ไปกันที่ภาพสุดท้ายของประเทศครับ
ยังคงชี้อยู่ค่ะ
ยังคงชี้อยู่
ไปดูซิ
อ่า
ชี้ไปข้างหน้าไม่รู้ชี้อะไรเหมือนกัน
ชี้ใหญ่เลย
อืม
คือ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 ประเทศนี่ตลกร้ายนะ แล้วก็ร้ายลึกนะ
แฝง ลึกมาก
คือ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 
แต่ว่าเราก็จับทางได้อืม
ประเทศยุทธนาทุกคนก็จับทางได้หมดประเทศหยิบฉวยเอาสี่ห้าภาพเหล่านี้มาโพสต์ใน Facebook ของประเทศเอง
แต่
แล้วประเทศก็บรรยายว่า
อันเนี้ยแหละ เด็ดตรงเนี้ยแหละ เวลาช่างภาพ พี อาร์ ที่บริษัทมาขอถ่ายภาพผมในงานเพื่อไปทำข่าว ช่างภาพก็จะพูดว่าพี่เต้ทำท่าเหมือนทำงานอยู่ด้วยครับ ผมพี่เต้ก็จะตอบว่าทำท่ายังไงถึงเหมือนทำงานอยู่วะ ช่างภาพก็บอกว่าทำชี้นู่นชี้นี่แล้วทำสีหน้ามุ่งมั่นนะครับ ตอนนั้นก็ขำ เพราะเวลาทำงานจริงๆอ่ะมันไม่ได้ชี้ตลอดเวลาหรอก ผมทำไปขำไปไม่เคยสมจริง ช่างภาพก็ไม่ค่อยได้ภาพที่อยากได้ จนได้มาเห็นภาพชุดนี้ จึงได้เข้าใจในสิ่งที่น้องช่างภาพเคยบอก ต่อไปจะไม่พลาดแล้วครับ อืม เพราะมีตัวแบบให้ละ พี่เต้บอก
เหรอครับ
เดี๋ยวจะชี้ท่าให้ action แล้วน่าจะจริงจังแบบนี้เลย
เหรอครับ
จะได้เป็นท่ามุ่งมั่นทำงานตั้งใจจริงแบบที่น้องๆช่างภาพอยากได้
เหรอครับ เหรอครับ ทัวร์ไม่หยุดลงมีมาอีกคุณอะไรก็ช่างมันเถอะ
อืม
ไม่ใช่สาระสาระก็คือแสดงความรู้สึกภาษาประชาชนหนึ่งคน
ค่ะ
ผ่านทวิตเตอร์เช่นกัน
โพสต์รูป
โพสต์รูปของผู้กองพร้อมกับบรรยายว่าผู้กองธรรมนัส
มาถ่ายรูปเหรอ ตอนนี้ไปไหน ไฟลุกขึ้นมาใหม่อีกรอบแล้ว ตอนนี้หายไปไหน ทำไมตอนดับถึงโผล่มา ตอนนี้หายไปไหน สรุปมาทำอะไรแล้วมีเครื่องหมายคำถามสี่อัน
โอเค โอเค โอเคพอละพอละแค่นี้ก็ช้ำแล้วแค่นี้พอแล้ว
เยอะแล้วเยอะแล้ว
เยอะแล้วพอพอ
อืม